โอเคครับ ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาโอนสายกันนะครับพี่
ครับ
ปึ๊บ
ได้ยินเสียง
สองศูนย์แปด แล้วก็วางสาย
ไม่หลุดด้วย
แล้วก็คุยสาย ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่หลุดด้วย
ทีนี้ทีนี้ผมโทรไป หนึ่งศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับผมอ่า
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอเค ก็จะเป็นตู้ เอาใหม่ ตอนโทรใหม่นะครับ ก็จะมีการใช้งานของ อ้าว หนึ่ง สอง สาม วางสายไม่สนิทใช่ไหม วางสายสนิทไหมครับพี่ อ่า ครับ โอเค มีการ status การใช้สายนอกนะครับ โอเค แล้วก็วางสาย กับตู้ Siemens โอเคครับ